Don't let your kids watch it!
Good attempt.
Satchel out.
Gecko's gone. Enemy removed. Enemy down. I out. Gecko's gone. Remove. Eliminate. Rest. Reloading.
Taken out. Die. Gone. Three.
Go, go, go.
Neutralized. Shut down. Quiet now. Sleep, brother. Down. Defeated. Shock dart. Revealing area. Clean. Found them. No more. Scanning ahead.
Begins.
There they are. My ult is... Silence. Revealing area. There they are. Enemy down. No more.
นะถ้าเขาไม่ถาม ถ้าสมมติว่าไปร้านแล้วเออเขาถาม อันเนี้ยไม่ได้เอามาแปดสี่สามแล้วก็
ก็เข้าไปนอนอยู่ใต้เตียงกัน แล้วมันก็คือเหมือนไปแบบไปดันคอที่เชฟอะไรเงี้ยน้องผู้หญิงคนนี้ก็มันก็นั่งไอ้เขาก็บอก เป็นยังไงนะคือผู้หญิงคนนี้ ไอ้นั่นก็โมโหอีก แล้วแต่ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็น บอกว่าเออออกไปได้แล้วไปแบบอะไรอย่างเงี้ย
เล่นเกม <chuckles>
เออแบบเออช่างมันก็สีคงสีเข้าอะไรเรื่องของ ก็ลงไปชีก็มานั่งกินมาม่าด้วยร้องไห้ แล้วก็ถามว่าสรุปว่าอะไรแล้วชีก็พูดแบบวกไปวนมาอะไรก็ไม่รู้อะถ้ามันไม่สบายใจแล้วอยากพูดออกเสร็จแล้วนางก็บอกก็แค่ว่าอยากระบาย อืม ประมาณนั้นประมาณนั้น ใช่นี่ก็เป็นตัวอย่างของที่ต้องมาดูแลชีวิตเราถูกปะนางก็เป็นคนที่ไปลากไอ้คนที่ไอ้คนที่
โอ้โฮ เนี่ย
เออ
ไม่ต้อง บอลอย่างงี้
ไม่ยอมทั้งที่มันก็ โอเค
พอ ครั้งเดียวก็พอ
เออพอแล้ว <laughs> เอาแต่ว่าก็
พอดๆ
แต่มันี
แบบดูกันทั่วถึง
มันจัดบริหารจัดการไม่ยาก
อืม อา
ก็น่ารักทุกคนนะสำหรับเราอะ หมายถึงว่าไม่ไม่ได้รู้สึก
Shot down. No defense. Enemy down.
แล้วก็คุณอยากรู้สึกว่าสนุกเที่ยวคนไม่รู้จักแต่คุณจ๋าไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้มันมันเหนื่อย
Scanning ahead.
ประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ ใหม่ไหมล่ะ
ก็ดีก็ดี
ไม่ได้แต่ว่าขอให้ไปแบบคนรู้จัก เพราะมันมี พอเล่าเข้าปากก็เป็นดูอินวูด <chuckles> เงียบ ๆ
เออซึม
อยู่ <chuckles>
แต่ก็ไม่ได้ซึมนะแต่มันแค่แบบไม่ไม่รู้จะพูดอะไร ว่า
แล้ว
ทิ้งตัวกัน
เออ ๆ ๆ ๆ ทิ้งตัว แล้วนี่ยิ่งแบบว่าตี้ไม่รู้จักนี่นะ อื้อฮือ
ฮาเลมปะล่ะ
ผู้ ผู้ ผู้ชายนี่แม่งโคตรเหนื่อยเลยอ๋อ
เอ้ย เออพูล่าแต่ว่าดีดีมากดีแบบดี
อืม Polar อา โอ้โฮ
อ๋อแต่ก็ตั้งกี่คนเออไปคนละหมายถึงว่าจ่ายคนละสองพันหนึ่งคือทุกอย่างแล้วอะเออสำหรับเขาเขารู้สึกก็ส่วนต่างไป
ดีเลยว่ะ เออ
ที่เขาบอกว่ากินดุกันอะเอออันนั้นก็แบบว่ามาหารกันก็ตกคนละร้อยเอง
อะไรเรียบร้อย มึงจะปล่อยตัวทำไม อืม
อืมพี่มีมันดุนะพี่มีมันเป็นแมวดุ
Neutralized.
ไปกินแอปเปิ้ลเหรอ หวยออกแล้วเหรอเป็นไงรวย ถ่ายรูปมาวันนี้ตู้
วิวัฒนาการกันได้ของมันเลย
<laughs>
Down. Defeated.
ไม่รู้เลยค่ะเป็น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 ล่าม take home แขกให้กับทางเจ้าข้างในโหเก่งจัง
หมอไม่ให้อัลตราซาวด์เราเราค่อยไปอัลตราซาวด์
ตรวจอะไรนะ
เราจะรู้เพศแล้วแต่งชายบอกว่าวายเพศชายห้าบาท
ผม ผมพาเพื่อนมายืม ยืมไอดีใคร
อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ถ้าเปิดอะไรนะ
ที่
แต่อย่าเพิ่งถาม
งาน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 เขาเขาถัด
ยากยังเป็นเป็นกระเทย
<chuckles>
ห้าเดือนขึ้นไปอ่ะถึงจะรู้เพศ
ทำไมมีเพศเร็วจัง
ใช่ถ้าปกติไปตรวจข้างนอกมันจะอยู่ที่ประมาณแปดเก้าพันก็เลยโชคดีหน่อยไม่ได้เสียตังค์ มีทุกแรง
น้องไป
ถูกกว่า แต่ว่าน้อง
น้องฟิวมีวีอะไรบ้างน้องฟิวเอาวีแปดที่ไป
ที่เอาสปิน
ผมผมอนุรักษ์ไว้ผมอนุรักษ์ไว้ก่อน
วีแปดวีเก้า วีแปดวีเก้าวีเจ็ด
ตกลงตกลงเพศอะไรพี่อยากรู้เพศ ผมว่าดูจาก
ได้เลย
ผมว่าดูจากเชียร์พ่อ
เออเหมือนกันเหมือนกัน
เชียร์พ่อแรงผมว่าเชียร์ผมว่าเชียร์ ผมพี่ผมว่า
จะจับไปขอ เขาจะบอก
ไม่กินชาบูก่อนเลยเหรอ
ระหว่างเดินทาง
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มาสองคนคิดเรียกไปล้างจานหรือเปล่า
เออ
สามคนเออผู้ชายสองก็คือรวมมันเพื่อนเพื่อนมันที่มันฝึกงานที่เดียวกัน
แม่รู้
แม่แม่แม่เขาแม่ก็เลยไม่อยากให้มันอยู่สอง
เฮ้ยเก็บครบแล้วบอกกูจะได้ดันเข้า
On target.
สวย นั่นแหละ
เอแล้ววาง
วางเอแล้ววางเอแล้ว
Spike planted.
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ห่า
Last player standing.
Shot down.
Spike planted.
ระเบิดที่มึง มาไอ้สัตว์มึงมาไอ้เหี้ย
There they are.
อ่า เออโคตรโลอ่ะไอ้สัตว์
Spike planted.
ก็ต่างหรอก
Down. My ult is no more.
ปืน
One enemy remaining.
ทำไมวะบีมีป่ะ
มีมีตัวหนึ่ง
เขาโหลดเขาโหลดเขาโหลด
Down A.
กูดูซ้ายกูดูขวาไม่มีใครดูซ้ายไว้ไอ้สัตว์มันเก็บแล้วอ่ะ
Taken out.
Ten seconds left.
เอ้ยไอ้เหี้ยกดผิด
Gone. Silence.
สวยครับ สวยเลย
One enemy remaining.
Three gone. My ult is ready.
ขอเก็บปืนกันดิขอเก็บปืนกันดิ ขอกันดิ
One enemy remaining.
เออไม่ได้นี้ดีวะ
No one is. Die. Revealing area.
อะไรครับ
Neutralized.
One enemy remaining.
เฮ้ยเชี่ยเอิร์ธเอาอ่ะเอิร์ธอยู่ข้างเออของ
เออกูเช็คให้ว่ามีไหน ตรงนี้นี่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  เออไอ้สัตว์
One enemy remaining.
นั่นแหละไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ย
ดูซ้ายอยู่
ยัง
มันมาละมันมาเองแล้วนะ
Defeated.
เข้าไหม
One enemy remaining.
สวย
ซ้ายกูนี่
หมดจะได้ก็ได้ เอา
อ๋อเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเข้าละ
ไปแล้วนะ
ตลาดซีเอิร์ธเอิร์ธไปเอิร์ธนะ
ไปไปไป ไปไหนดี สวย
เฮ้ยสวย อุ้ย
เฮ้ย
One enemy remaining.
เย่เย่
ไอ้เหี้ยเลย
Win.
สวยสวย
The day is not our.
Enemy down.
I don't think so.
Opponent killed. You will not kill my ally.
That was good. Enemy down. Neutralized. Silence. Taken out. Gone.
It's you and me.
No more.
Ten seconds until stage. Stage three.
Death. Three gone. Scanning ahead. There they are.
Sova's on the rampage.
Now. Defeated. Shot down. Enemy down.
Reloading.
Silence.
Reloading. Three.
Taken out. Gone.
Is ready.
Stay down.
Wall raised.
No more. Shock dart. Bullseye.
Right here.
Revealing area.
My ultimate is ready.
Found them. Three. Die. Neutralized.